นี้ม.6 ครับ
ม.6/10ครับ
6/10อยู่ในแผนอะไรครับ
แผนอุตสาหกรรมครับ
ตอนนี้ให้เด็กฝึกปฏิบัติทำอะไรครับ
เป็นแผงกั้น ต้นไม้ตรงหน้าเสาธงครับกั้นไม่ให้คนเหยียบต้นไม้
อ๋อแ
ว่า ถ้าไม่กั้น
สดงว่าสอนทักษะเกี่ยวกับการเชื่อม
เวลานั้นจะมีเด็กเด็กมานั่งมาเหยียบ ครับการเชื่อมการทำการดัดเหล็ก
เกี่ยวกับโลง
การประกอบ ชิ้นงานการ ทาสีการเจีย
แผนมีเด็กกี่คนเอ่ย
นี่มีอยู่16 คนครับ
16 คน เด็กมีทักษะวันนี้เรียนช่างอะไรนะช่าง
เป็นงาน ผลิตภัณฑ์โลหะครับ
อ๋อแล้วเด็กก็ จะเวียนไปเรื่อยใช่ไหมเป็นได้ทุกช่างไหมเด็กครูสลับกันไปเรื่อย
ครับก็จะมีมันเป็นรายวิชาครับ ก็จะมีงานไฟฟ้าของอาจารย์ประกอบด้วยครับงานไฟฟ้า
สลับกันไปเนาะ
ครับก็มีงานเขียนแบบ
โอเคพอครับ เอ้นายทำยากไหม
ไม่ยากนะครับ
ทำยากเอาไม่ยากเนาะ เคยทำมาก่อนไหมลูก เคยมีพื้นฐานไหม
แต่เรียนมานานแล้วครับนานแล้วครับ
อ๋อ คุณครูให้ทำแบ่งไงคนละชิ้นสองชิ้นหรือว่า กลุ่มละอันสองอันหรือยังไง คนหนึ่งคู่หนึ่งไอ้ กลุ่มหนึ่งคู่หนึ่ง พวกเรามีทักษะในการออกบ้างยัง
อะไรนะครับ
มีทักษะในการออกบ้างยังออกเล็ก
มีอาจารย์รอยอาจารย์นุชสอนไว้ครับ
สอนแล้วทำเป็นเนาะ
อย่าปุ๊ ปุ๊แตก
ตอนนี้จะทำอะไรครับ เชื่อมอะไรลูก เชื่อมเล็ก เชื่อมเล็กนี่
เอาขี้ไปทำอะไร ดูดีนั่นนั่นเขาตรงเกิด
จะออกเล็กอันไหนลูก อ๋อต่อเล็กใช่ไหมลูก
ครับผม
อันนี้ไฟกี่โวลต์นะ
84 โวลต์ครับ
ไฟกี่โวลต์
220ครับ
120
เป็นไฟบ้าน220 โวลต์
เดี๋ยวใจไปดู กดไป ไปเลย
โชว์งานเลยโชว์งาน
ทำไม
เอาไปตีก็ทางนะครับ เหยียบตรงกลางเหยียบตรงกลาง อ้าวรับเลย ตีนอกตีนอก
พวกเราม.6 ครับ ทับ10เนาะแผน ช่างอุตสาหกรรมเนาะ อันนี้เรียนวิชาอะไรครับลูก เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ การชื่อว่าวิชาอะไร การออกแบบผลิตภัณฑ์ ใช้ทักษะอะไรบ้างเชื่อม ใช่ไหมเชื่อมออก เหล็ก พวกเราได้เรียนทางอื่นไหมลูกพวกไฟฟ้าออกแบบเขียนแบบอะไรไหม
เรียน
เรียนเนาะ
เป็นวัน
อะไรนะ
เรียนเป็นวัน
เป็นวันเลยยกวันเรียน ก็ดี